ใสๆนะครับ 2 วันต่อเนื่องแล้วนะครับ กับแนวทางฟุตบอลตัวหน้าช่องของเรานะครับ เมื่อวานนี้ผมให้ไปที่ทางด้านศึกฮอลแลนด์ดิวิชั่น 2 ครับ เดนฮาร์กนะครับเปิดบ้านครับชนะทางด้านไฮโฮเฟนครับไปที่2-1ครับเข้าเป้านะครับสำหรับคู่พรีวิวในวันนี้นะครับผมไปกันที่ทางด้านศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับสาลิกาดงครับนิวคาสเซิลนะครับทีมอันดับ 5 ของตารางครับแข่ง 23 เกมครับมีอยู่ 41 แต้มนะครับเปิดสนามเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับพบทางด้านเจ้าสัวฟูแล่มครับทีมอันดับ 10 ครับแข่ง 23 แมตช์ครับมีอยู่ 33 แต้มนั่นเองครับสถิติการเจอกันนะครับครึ่งฤดูกาลแรกนะครับเล่นในบ้านของทางด้านฟูแล่มครับฟูแล่มนี่เอาชนะทางด้านนิวคาสเซิลไปที่3-1ครับส่วนฤดูกาลที่แล้วครับเล่นในบ้านของทางด้านนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลเปิดสนามเซนต์เจมส์ปาร์คครับเอาชนะทางด้านฟูแล่มไปที่3-1ครับส่วนฟอร์ม 5 เกมล่าสุดนะครับของท่านนิวคาสเซิลครับชนะ 4 เกมครับแล้วก็แพ้ 1 ครับส่วนเกมล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปชนะทางด้านนักบุญเซาท์แฮมป์ตันไปที่3-1ครับมาฝั่งทางด้านฟูแล่มทีมเยือนบ้างครับฟอร์ม 5 เกมล่าสุดนะครับชนะ 2 ครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยเปิดบ้านครับแพ้ให้กับทางด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปที่0-1ครับนิวคาสเซิลครับของกุนซือเฮดดี้ฮาวนะครับวันนี้นะครับความพร้อมของทีมครับจะไม่มีทางด้านจามาลรัสเซลครับคาราวิลสันนะครับรวมถึงด้านแฮร์รี่บาร์นนะครับ3แข้งที่มีอาการบาดเจ็บนะครับในส่วนของทางด้านนิกโปนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับที่หายจากอาการบาดเจ็บนะครับวันนี้น่าจะยังไม่ได้ลงนะครับเกมนี้ครับน่าจะวางท่านจาคอบเมอร์ฟี่ครับอเล็กซานเดอร์อิซักครับรวมถึงทางด้านแอนโทนีกอร์ดอนครับเป็น 3 ประสานครับและใช้ทางด้านซานโดโตนาลีนะครับคุมจังหวะในเกมแดนกลางครับในฝั่งทางด้านฟูแล่มนะครับของกุนซือมาโกซินวานะครับสำหรับเกมวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านแฮร์รี่วิลสันนะครับมิดฟิลด์นะครับตัวสำคัญครับรวมถึงทางด้านไลเนสันและเคลลี่เตเต้นะครับ2แข้งครับที่มีอาการบาดเจ็บครับสำหรับเกมวันนี้ครับน่าจะใช้งานทางด้านลาอูคิมิเนสครับออกสตาร์ทเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับเกมแดนกลางก็จะมีทางด้านอาดามาตาโอเล่ครับ เอมิลสมิธโลนะครับรวมถึงทางด้านอเล็กอีโวบีนะครับฟอร์มของเจ้าบ้านครับสาลิกาดงนิโคลสันครับหลังจากที่พวกเขาสะดุดนะครับแพ้บอลมาไปที่1-4ครับคาบ้านครับแต่ก็กลับมาได้นะครับด้วยการบุกไปชนะทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับ3-1ครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาครับยิงโหดเหมือนโกรธเมียเลยครับซัดไปที่ 12 ประตูนะครับในส่วนของทางด้านฟูแล่มนะครับทีมเยือนนะครับช่วงนี้อาการดูเป๋ๆนะครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาครับโดนคู่แข่งสอยไปถึง 7 ลูกนะครับเมื่อพิจารณานะครับจากค่าเฉลี่ยในการทำประตูและเสียประตูของทั้ง 2 ทีมครับอัตรานะครับอยู่ที่ 3.5 ลูกต่อเกมนะครับเกมวันนี้ครับโอกาสที่จะเกิดครับประตูรวมกันนะครับ3ประตูนี่มีสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์ทางด้านการเกิดประตูมากกว่า 2.75 นะครับมีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับผม